เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันขอนำเสนอ วิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทของนวัตกรรม การจัดกิจกรรมค่าย โครงการคณิตศาสตร์ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์และทัศนศึกษานอกสถานที่ ดิฉัน นางไพลิน จุไร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนกาบเชิงวิทยา สหวิทยาเขต 7 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากสภาพการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันพบว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากธรรมชาติของเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เป็นเหตุผล สื่อความหมายโดยใช้สัญลักษณ์ มีลักษณะเป็นนามธรรม จึงยากต่อการเรียนรู้และทำความเข้าใจ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดอย่างสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ ระเบียบ มีแบบแผนชัดเจนและรัดกุม ซึ่งจุดประสงค์โดยทั่วไปในการสอนคณิตศาสตร์นั้น เพื่อต้องการให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการคิดคำนวณ ตามกระบวนการทางคณิตศาสตร์ สามารถนำประสบการณ์ทางด้านความรู้ ความคิด และทักษะที่ได้จากการเรียนคณิตศาสตร์ ไปใช้ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จะเห็นว่าการจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนคณิตศาสตร์ ทำให้วิชาคณิตศาสตร์ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด กิจกรรมนั้นๆ จะทำให้ผู้เรียนสนุกสนานไปพร้อมๆ กับได้ความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์ เห็นประโยชน์ของการนำคณิตศาสตร์ไปใช้ และก่อให้เกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ อีกทั้งนักเรียนยังได้ศึกษานอกสถานที่ ทำให้ได้รับประสบการณ์ตรงนอกเหนือจากที่เรียนในห้องเรียนอีกด้วย วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพื่อฝึกให้นักเรียนได้อยู่ร่วมกัน รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นได้ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงนอกเหนือจากที่เรียนในห้องเรียน ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นการวางแผน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ใช้กระบวนการ PLC เพื่อศึกษาสภาพปัญหาโดยทั่วไปของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากนั้นครูผู้จัดทำเขียนโครงการค่ายคณิตศาสตร์ แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เลือกสถานที่ในการจัดกิจกรรม ออกแบบกิจกรรมด้านนันทนาการ และกิจกรรมประจำฐาน ประสานงานด้านต่างๆ เพื่อให้การจัดค่ายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขั้นดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 ประชุมคณะกรรมการแต่ละฝ่าย วางแผนการจัดกิจกรรม ที่จะทำให้นักเรียนรู้สึกชอบวิชาคณิตศาสตร์ เกิดความสนใจ และอยากเรียนมากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 กำหนดรูปแบบ การจัดค่ายคณิตศาสตร์พร้อมกับศึกษาดูงานนอกสถานที่ ขั้นตอนที่ 3 จัดค่ายคณิตศาสตร์ พร้อมกับศึกษาดูงานนอกสถานที่ มีการจัดกิจกรรมนันทนาการ และเข้าฐานกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้า และเรียนรู้ธรรมชาติ พร้อมทั้งเกิดความสนุกสนาน ในการทำกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่น และรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ขั้นประเมินทบทวนตรวจสอบ เมื่อดำเนินงานตามกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์เสร็จสิ้น คณะผู้จัดทำทำการประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม หรือตรวจสอบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติหรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อประสิทธิภาพ และคุณภาพของการปฏิบัติกิจกรรม การติดตามตรวจสอบจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และบรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนด ขั้นการปรับปรุง คณะผู้จัดทำจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา เพื่อเป็นแนวทางในการทำกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ในครั้งต่อไป บรรยากาศในการจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะทำเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ มีกิจกรรมนันทนาการ และเข้าฐานแต่ละฐานต่างๆนะคะ ตามในรูปเลย ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการจัดค่ายคณิตศาสตร์ และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ผู้เรียนเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์ ดีขึ้นตามศักยภาพนะคะ ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกัน รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นได้ ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงนอกเหนือจากที่เรียนในห้องเรียน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย พร้อมทั้งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดตามศักยภาพ ตามทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะ ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนให้การส่งเสริมสนับสนุนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ครูใช้กระบวนการ PLC มาช่วยในการจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ และแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ ครูมีความตั้งใจจริง มุ่งมั่น ขยัน อดทน รักและเข้าใจผู้เรียน บทเรียนที่ได้รับ จากการปฏิบัติกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ตามศักยภาพ สามารถอยู่ร่วมกัน รู้จักปรับตัวเข้ากับผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่น อีกทั้งได้รับประสบการณ์ตรงนอกเหนือจากที่เรียนในห้องเรียน รวมทั้งมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่นะคะ ดิฉันได้เผยแพร่ผ่านทาง Facebook และกลุ่ม LINE นะคะ การได้รับการยอมรับนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ และศึกษาดูงานนอกสถานที่ในระดับดีมาก การได้รับการยอมรับนะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูผู้สอนดี Smart Teacher ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ผ่านกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียนนะคะ สำหรับดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ